สวัสดีครับผม วันนี้เพจช่าง Choiz Welding มีเครื่องมา ในแนวการซ่อมนี้แล้วนะครับเนาะเป็นเครื่องยี่ห้ออหย่างนี้ มาทั้งสองเครื่องเลยยี่ห้อ Fibros MMA -350 นะครับผมอาการเดียวกันครับคือ ง่ายๆเลยมัน ระเบิดมากนะครับเนาะก็คือนี่ IGBT FGH 40 N60 ระเบิดมาทั้งสองตัวแล้วก็ มี ทรานซิสเตอร์ เบอร์ยังนี่ SS 850ช็อตตัวหนึ่งคือนี่นะครับตำแหน่งมันที่มันช็อตก็คือนี่ ตัวนี้จะเป็นนี่นะครับนะเป็นตัวตำแหน่งทรานซิสเตอร์ เห็นบ่มองเห็นบ่ กล้องอาจจะไปซูมฮะ นี่คือตำแหน่ง SS 850นะครับอันนี้ก็ R 2.2 โอห์มแล้วก็ตัวข้างในตัวนี้เป็นซีเนอร์ไดโอด18 โวลต์นะครับเนาะตัวนี้บ่เสียพวกซีเนอร์พวก อันนี้ พวกตัวข้างในนี่แดงๆเนี่ยเป็นไดโอดแดงๆเป็นC148 นะครับผม C148 ก็นี่ ที่เสียมาที่มันช็อตมาก็มี SS 8 8 8550แล้วก็ R 2.2 ขาด จริงๆมันเป็น 2.4 นะครับผมเพราะว่าผมบ่มี 2.4 มีแต่ 2.2 เลยเอา 2.2 ใส่ก็โอเค แล้วก็นี่ฮะ IGBT ผมใส่ตัวไม้ไปแล้วนะครับนะทั้งสองตัวเลย เนี่ยว่าท่านในตัดขาเดี๋ยว ผมที่ลองเชื่อม ใส่ไปไหมผมว่าที่ลองเชื่อมก่อนยังค่อยดีประกอบตัดขาเก็บงานนะครับเนาะเดี๋ยว อันนี้ มาลองเหมือนกันนะว่า ผมใส่ไปแล้วทุกอย่างใส่ไปแล้วมันดีโอเคบ่ว่า ก็ฟ้าวเฮ็ด <laughs> งานมันเร่งซะเหลือเกินครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเสียบปลั๊กไฟลองเชื่อมเลยแล้วกันนะครับนะผมว่า สัญญาณอิหยังผมก็เช็คเรียบร้อยแล้ว สัญญาณมันก็ ลองหรือว่าจะลองเช็คสัญญาณเบิ่ง โอเค ตั้งไว้ในย่านไดโอดที่เก่าครับ เช็คสัญญาณก็บ่มีหยังก็วัดคอมกันเลยครับว่ามันสิได้ค่าเท่าไหร่ นะฮะ วัดคอมกันเลย ก่อนที่ปลั๊กไฟก่อนที่เสียบไฟก็มาลองเช็คสัญญาณมันก่อนว่า มันสิออกเท่าไหร่ ง่ายๆ นี่ครับ ฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้เนาะผมมาวัดคอมบางทีเนาะ วัดคอม มันก็สิออกอยู่ประมาณ767 766นี่ครับแล้วก็ย้ายมาอีกตำแหน่งหนึ่ง อีกตำแหน่งหนึ่ง มันก็สิอยู่ประมาณ บางตัวมันอาจจะบ่เท่ากันนะครับคือสัญญาณมัน ออกจังซี่ฝั่งนี้ก็สิออก 7 3 1 7อันนี้นะครับแต่มือผมอาจจะบ่นิ่งมันอาจจะออก เท่ากันหรือว่าใกล้เคียงอย่างที่นะครับเอาไหมวัดดีๆกันเด้อแป๊บนึงครับ ขออนุญาต วัดดีๆให้เพิ่นเบิ่งดีกัน ครับผม มาที่นี่เขาก็มาลองวัดจุดใดดีๆนะครับว่ามันจริงๆจุดใดมันสิออกมาเท่าใดจังซี่นะเราก็มาลองสิวัดให้เบิ่งว่ามันออกดีๆแท้ๆว่ามันออกเท่าใดนะครับนะ คือนี่ครับผมก็วัดคอมไปเลยครับนี่ มันสิออกอยู่ประมาณนี้ครับ768 767ครับอีกฝั่งหนึ่งก็ น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ ลองเบิ่ง เนี่ยครับ ฝั่งหนึ่งสิได้จังซี่ ถ้าสลับข้างล่ะถ้าสลับดำเป็นแดงแดงเป็นดำล่ะ มันสิได้จังใด มันสิคือกันบ่จังซี่นะครับ ถ้าสลับแดงเป็นดำ ถ้าแดงเป็นดำ นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็7 8 7 8 5ใหญ่แม่อีกตำแหน่งหนึ่งแล้วก็สิได้อยู่ นะครับใกล้เคียงกัน783เห็นนะครับ ก็ถือว่าทั้งนี้ก็โอเคใกล้เคียง ก็ เชื่อมได้เลยนะครับเนาะอันนี้เขาก็ ลองอันนี้หมดแล้วเขาก็มาลองเสียบไฟแล้วก็ลองเปิดเครื่องเครื่องนี้อาจจะ เปิดเครื่องสวิตช์อาจจะโหลดโดนนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่า มันเป็นระบบของมันเพราะว่าช่วงนี้ถ้าบ่ใส่ IGBT ถ้าเรา IGBT มันสิเปิดบ่ติดเลยนะครับรุ่นนี้มันต้องเราต้องวัด IGBT ให้มันโอเควัดได้มันโอเคเราจังค่อยสิ ใส่ IGBT เชื่อม ลวด เอาลวดเชื่อมมาเชื่อมกันเด้อแป๊บนึงเดี๋ยวลองเชื่อมให้เบิ่ง ตั้งไฟอยู่ในย่าน เนี่ยครับ200สิได้เชื่อมให้เบิ่ง จะยังก็สิได้จบงานส่งลูกค้านะครับเนาะโอ นี่นะครับ โอเค เตรียมได้ ไม่มีปัญหา โอเคครับเครื่องนี้ก็ง่ายๆครับเครื่องระเบิดมาทำนี่ก็ เอาขอแค่เฮาไล่ได้ ชุด เฮาไล่ชุดได้ชุดนี้ให้มันคือกันหรือใกล้เคียงที่สุดก็ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม เดี๋ยวติดตาม เรื่อยๆนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะมีเครื่องมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผม ครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม